เฮ้ยฉันตื่นเต้นมากเลยวาโล
นี่จะตื่นเต้นอะไรกันไม่ต้องตื่นเต้นขนาดนั้นหรอกนะก็แค่มาดูดวงเองไม่ต้องตื่นเต้นขนาดนั้นด้วย
นี่นายก็รู้นี่ว่าฉันกับน้องและครอบครัวของฉันน่ะเราเชื่อกันเรื่องดวงมากแล้วหมอดูคนเนี้ยก็เป็นหมอดูประจำตระกูลของฉันน่ะแม่กับพ่อฉันก็ดูกับคนนี้ตากับยายของฉันก่อนเขาจะคบกันเขาก็ดูกับทางพ่อของหมอดูคนนี้
อืมแสดงว่าครอบครัวของเธอก็ดูกับครอบครัวของหมอดูคนนี้มาตลอดเลยงั้นเหรอ
ใช่แล้วครอบครัวของฉันน่ะก่อนที่จะแต่งงานต้องพาคู่ของตัวเองอ่ะมาดูดวงกับหมอดูตระกูลนี้ก่อน
งั้นแสดงว่าหมอดูคนนี้แม่นมากๆเลยงั้นเหรอ
ฉันเคยมาส่งลูกพี่ของฉันดูดวงตอนนั้นน่ะเขาก็ไม่ได้พูดอะไรมากนะว่าจะเป็นยังไงหรือว่าแม่นอะไรอย่างรู้อนาคตอะไรขนาดนั้นน่ะแต่เขาแค่จะดูดวงเราสองคนแล้วก็จะบอกเลยอ่ะว่าเราสองคนเป็นเนื้อคู่กันไหม
อืมบอกแบบนั้นเลยเหรอ
อืมก็ใช่ดิ
แล้วตอนลูกพี่ลูกน้องของเธอหมอดูเขาว่าไงอ่ะ
หมอดูบอกว่าไม่ใช่เนื้อคู่กันอ่ะ
เอาอย่างงั้นลูกพี่ลูกน้องของเธอเขาก็เลิกกับแฟนเลยดิ
ไม่ คือเขาไม่ค่อยเชื่อหมอดูอ่ะเขาก็เลยแต่งงานกัน แต่สุดท้ายอะอยู่ด้วยกันแค่2 ปีก็ต้องหย่ากันอยู่ดี
อืม งั้นแสดงว่าหมอดูก็แม่นเหมือนกันนะเนี่ย
อืม
แต่ฉันว่าการที่คนเราจะอยู่ด้วยกันรอดหรือไม่รอดไม่อยู่ที่เราสองคนเหรอทำไมต้องไปฟังหมอดูเยอะด้วยอ่ะ
เออก็จะเสียเวลาทำไมอ่ะ ถ้าหมอดูบอกว่าไม่ใช่ก็คือไม่ใช่เลยไง
แล้วถ้าเกิดว่าไปดูดวงมาแล้วหมอดูบอกว่าเราสองคนไม่ใช่เนื้อคู่กันนะเธอจะทำยังไงเธอก็จะทิ้งฉันไปเลยงั้นเหรอ
เออก็แบบเออเดี๋ยวไปดูดวงมาก่อนเถอะนะตอนนี้น้องสาวฉันดูอยู่อ่ะ รอก่อนนะ
อืมแล้วแต่เธอแล้วกัน
พี่โมพี่โมพี่โมหนูดูเสร็จแล้ว
เออเป็นไงบ้างนะลี่
พี่โม หมอดูบอกว่าหนูและแฟนของหนูเราสองคนเป็นเนื้อคู่กันน่ะ
เอ้ยแบบนี้แสดงว่าเธอสองคนก็แต่งงานกันได้แล้วอะดิ
อืม <laughs> ดีใจมากเลยอะพี่โม
อืมพี่ดีใจด้วยนะเธอนี่โชคดีชะมัดเลยอ่ะเพิ่งเจอกันแค่ที่เดียวแท้ๆแต่พอเป็นแฟนกันปุ๊บก็เลยพามาดูดวงดันเจอเนื้อคู่ซะงั้นไม่ต้องเสียเวลาหานานเลย
เอาน่าอย่างน้อยพี่โมอ่ะก็มีพี่ทาโร่นี่แล้วไงคบกันมาตั้งปีสองปียังไม่ยอมไปดูดวงด้วยกันสักทีอ่ะถ้าไปดูนะพวกพี่สองคนก็จะได้รู้ไงว่าเป็นเนื้อคู่กันหรือเปล่าอ่ะแต่หนูว่านะอยู่ด้วยกันมาขนาดนี้แล้วอ่ะก็คงจะเป็นเนื้อคู่กันจริงๆนั่นแหละ
พี่ก็หวังให้เป็นแบบนั้นแหละ ถ้าเกิดว่าดูดวงเสร็จแล้วทุกอย่างมันโอเคเราจัดงานแต่งงานพร้อมกันเลยดีไหม
ก็ดีนะพี่เราเป็นพี่น้องกันอ่ะก็แต่งด้วยกันทั้งสองคู่เลยโคตรเจ๋งเลยอ่ะ
งั้นไปจัดที่ทะเลนะ
อืมเอาไปจัดที่ทะเลแล้วก็จัดเวทีไว้ข้างทะเลแล้วเราสองคนก็เดินขึ้นเวทีพร้อมกันแล้วก็จัดพิธีแต่งงานบนเวทีนั้น
อืม
นี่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 ทั้งสองคนก่อนจะคุยกันเรื่องนั้นน่ะพาฉันไปดูดวงก่อนไหมเผื่อว่าฉันอาจจะไม่ใช่เนื้อคู่ของโมก็ได้นะ
เออพี่ทาโร่อย่าพูดแบบนั้นสิพี่อยู่ด้วยกันมานานขนาดนี้แล้วอ่ะยังไงก็ต้องเป็นเนื้อคู่กันอยู่แล้วแหละ
ต่อให้อยู่กันนานแค่ไหนถ้าเกิดหมอดูบอกว่าฉันไม่ใช่เนื้อคู่ยังไงพี่เธอก็จะทิ้งฉันอยู่ดีเนี่ย
เออฉันไม่ได้จะทิ้งซะหน่อยแต่ว่าถ้าหมอดูบอกว่าเราไม่ใช่คู่กันก็แสดงว่านายอะมีคู่ของนายอยู่นะ
เออพี่ทั้งสองอย่าเพิ่งพูดกันเลยนะคะเข้าไปดูดวงกันก่อนดีกว่าค่ะ
อืมก็ได้ไปกันเถอะวาโล
อืม
สู้ๆนะคะพี่ๆ
เฮ้ยเธอตื่นเต้นไหมอ่ะ
ก็บอกไปแล้วไงว่าตื่นเต้นมาก
ฉันเองก็ตื่นเต้นแล้วก็งงๆเหมือนกันอ่ะที่ชีวิตความรักของพวกเราต้องให้ใครก็ไม่รู้มาตัดสิน
เออฉันขอโทษนะแต่ฉันก็บอกนายตั้งแต่เราเริ่มคบกันแรกๆแล้วนี่ว่าถ้าเกิดเราจะแต่งงานกันต้องทำแบบนี้ก่อนอะ
ฉันยอมรับก็ได้ตอนแรกฉันนึกว่าเธอแค่พูดเล่นไม่คิดว่าจะทำจริงๆนะเนี่ย
ไอ้บ้าฉันไม่ได้พูดเล่นซะหน่อยฉันพูดความจริงนะ
อืมยังไงก็ได้เธอเลือกเองแล้วนี่แต่ฉันขอถามไม่ดีถ้าเกิดว่าฉันไม่ใช่เนื้อคู่ของเธอจริงๆเราก็จะเลิกกันเลยเหรอ
เออ ก็ ถ้าเราไม่ใช่เนื้อคู่กัน เราทั้งสองคนจะยื้อกันไว้ทำไมอ่ะต่างกันต่างแยกกันเดินไปหาคู่ของตัวเองไม่ดีกว่าเหรอ
ถ้างั้นความรักที่ฉันมีให้เธอมันก็จะต้องจบเลยงั้นเหรอ
เออฉันก็รักนายนะแต่ว่า ถ้าขอให้รักแค่ไหนถ้าเราไม่ใช่คู่กันมันก็ไปกันไม่รอดอยู่ดีนั่นแหละทาโร่แถมอีกอย่างอ่ะถ้าเกิดว่าหมอดูบอกว่านายไม่ใช่คู่ของฉันแสดงว่านายอะก็มีคู่ของนายอยู่แล้วบางทีถ้าเราแยกกันเดินนายก็อาจจะเจอคนที่ดีกว่าฉันคนที่เป็นเนื้อคู่ของนายจริงๆก็ได้นะ
แล้วถ้าเกิดว่าฉันไม่ใช่คู่ของเธอแต่ว่าฉันอยากให้เธอเป็นคู่ของฉัน ฉันสามารถเปลี่ยนอะไรได้ไหม
เออนี่มันดวงนะนี่มันโชคชะตาคนธรรมดาอย่างพวกเรามันจะไปทำอะไรได้อ่ะมันก็อยู่กับที่ฟ้ากำหนดมาแล้วอ่ะ
ทั้งๆที่เป็นเรื่องของเราสองคนแต่ก็ต้องปล่อยให้ฟ้ากำหนดงั้นเหรอ
เออนี่ดูดวงก่อนเถอะนะบางทีเราอาจจะเป็นเนื้อคู่กันก็ได้
อืมฉันก็หวังให้มันเป็นแบบนั้นละกัน <coughs> มาแล้ว
เออสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ อืมหวัดดี นี่พวกเองสองคนคงคือคนที่ชื่อโมกับอะไรนะทาโร่ใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะพวกเราเองค่ะ
ได้คิวสุดท้ายละโอเคจะเริ่มดูดวงกันหรือยังอ่ะ
พวกเราพร้อมแล้วค่ะอาจารย์ดูได้เลยนะคะ
ดูอะไรฉันดูมาแล้วที่ฉันขอวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดของพวกเธอทั้งสองคนอ่ะฉันลองเอาไปผูกดวงมาแล้ววันนี้ฉันก็มีหน้าที่แค่มาบอกพวกเธอนั่นแหละ
อ๋อค่ะถ้างั้นดวงของพวกหนูทั้งสองคนพวกเราใช่เนื้อคู่กันไหมคะอาจารย์
หลังจากที่ฉันไปผูกดวงของพวกเธอทั้งสองคนมาแล้วพวกเธอทั้งสองคนน่ะเกิดวันจันทร์เหมือนกันเกิดตอนเช้าเหมือนกันแถมเกิดพศเดียวกันด้วยต่างกันก็แค่เดือนแถมวันที่พวกเธอเกิดเป็นเลขคู่เหมือนกันทั้งหมดทั้งมวลหลังจากที่ฉันดูวันเดือนปีเกิดของพวกเธอและลองเอามาผูกกันแล้วปรากฏว่า คนเกิดวันเดียวกันแบบพวกเธอไม่ใช่เนื้อคู่กันหรอก
อะไรนะคะ
ฉันว่าแล้วว่ามันต้องเป็นแบบนี้ และมันก็เป็นแบบนี้จริงๆด้วย เสียใจด้วยนะแต่พวกเธอสองคนอ่ะคบกันไปถ้าดื้อด้านก็แต่งงานกันไปรับรองว่าจะต้องเลิกลากันแน่นอนเพราะอย่างนั้นก็อย่าเสียเวลาต่างคนต่างแยกกันไปหาคู่แท้ของตัวเองดีกว่าเพราะยังไงดูจากดวงแล้วพวกเธอสองคนไม่มีวันอยู่ด้วยกันได้แน่ ผมก็คงต้องฟังคุณสินะ
นี่ทาโร่
ก็แล้วแต่ละกันถ้าเกิดไม่ฟังฉันก็แล้วแต่แต่ว่าลูกพี่ลูกน้องเธอก็เคยมาดูดวงกับฉันแล้วดันไปแต่งงานกันก็เลิกกันไปแล้วนี่ไม่ใช่เหรอ
เออคือ
โอเค ถ้างั้นแสดงว่าความรักของเรามันต้องจบลงแล้วสินะโม
เออ เออ